นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านมอบเงินเยียวยาแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คานปูนและเครนก่อสร้างโครงการทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 หรือว่า M82 เนี่ยพังถล่มลงมา รองนายกพิพัฒน์ได้กล่าวแสดงความเสียใจแล้วก็อาลัยอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตครับพร้อมย้ำนะครับว่าหน้าที่ของรัฐคือการยืนอยู่เคียงข้างประชาชนในยามยากลำบากและต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นธรรมที่สุดครับโดยได้สั่งการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านหากพบการกระทำที่เข้าข่ายความประมาทเลินเล่อหรือว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมายจะดำเนินการตามกฎหมายและมาตรการทางปกครองอย่างเคร่งครัดสูงสุดโดยไม่มีข้อยกเว้นทางนี้นะครับเงินเยียวยาแก่ทายาทผู้เสียชีวิตจำนวน2คนจะได้รับเงินสงเคราะห์พระราชทานจำนวน 20,000 บาทและในวันนี้จะมีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมเป็นเงินชดเชยเยียวยาจากทางบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนมอบให้รายละ 1,150,000 บาทนอกจากนี้นะครับยังมีเงินช่วยเหลือเยียวยาเพิ่มเติมจากกระทรวงคมนาคมและกรมทางหลวงตลอดจนสิทธิความคุ้มครองของหน่วยงานภาครัฐต่างๆด้วยครับ